ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 11 ธันวาคม 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ ต้องรู้กฎหมายเกี่ยวกับการทวงหนี้ ตามพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พุทธศักราช 2558 ทวงหนี้ได้วันละ1 ครั้ง หากทวงหนี้เกิน1 ครั้งต่อวัน มีโทษปรับสูงสุด 100,000 บาท ช่วงเวลาในการทวงหนี้ วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา วันหยุดราชการเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ถ้าทวงหนี้แบบนี้นับเป็นการทวงหนี้1 ครั้งคือ ส่งข้อความทางไลน์แล้วลูกหนี้เปิดอ่าน หรือโทรศัพท์หาลูกหนี้แล้วทวงหนี้อย่างชัดเจน แต่ถ้าทวงหนี้แบบนี้ไม่นับเป็นการทวงหนี้คือ ส่งข้อความทางไลน์แต่ลูกหนี้ไม่ได้เปิดอ่าน หรือโทรศัพท์ไปหาแต่ลูกหนี้ยังไม่รับโทรศัพท์ หรือลูกหนี้รับโทรศัพท์แล้วแต่วางสายก่อนจะพูดคุยเรื่องโทรถามหนี้ ห้ามพูดจาดูหมิ่นข่มขู่ ใช้ความรุนแรงและประจานลูกหนี้ ทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องใช้เงิน แนะนำให้กู้ยืมจากแหล่งเงินทุน หรือสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ที่ให้สินเชื่อคิดดอกเบี้ยในอัตราที่กฎหมายกำหนด และลูกหนี้ต้องผ่อนชำระเงินกู้ดอกเบี้ยตามนัดให้ครบถ้วนตามกฎหมายด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ